มีหนูหนูจะกินหนูจะ
เอามาพี่นะกูเอาลงบ่เป็น
ไออยากร่ำเรียงอัน
กิน
มาพี่แมวลงให้
กุล่าลองไห้นะ
ฮะ
คือหยังอะ
แตอนหนูสิได้แต่งหน้าสองรอบ
ว้ายอย่าหาทำ
แบบใด
เอากุล่าผิวดำไหม
โอ้เป็นงานสร้างบอดี้
บอดี้สูทสีดำ
แม่น
สูทได้ปะ
แล้วก็ลงแต่มือเอา
แต่ว่าหน้าก็ต้อง
มือก็บ่ต้องลงหรอกเฮ็ดคือไอ้
มันเป็นงานสร้างบัดนี้ผู้ใดสิมาแต่งหน้าให้อีกบัด
ไม่ชัดแล้ว
เฮ็ดคือไอ้วัดไหม
เมื่อยมินชันแล้วก็สิยากแล้วเต้นแหมแม็กซ์
แม็ก
แล้วมากินก่อนได้ไม่ยังหลายอยู่
กี้
ให้กินก่อนก็ได้
แม่บอกว่าแม็กกี้แม็กซ์
แม็กกี้
เม็กซิโก
แม็กกี้
แม็กมันไปไป
เออ
ยิบจ่วยไหมนะใส่นะ
ยุงกัดอะ
จ่วยน้อยๆแม่แม่ตู่มีบ่ข้างนอกอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันว่าแน่นั่น
อยากกินมือขี้ตาไหม
เนี่ย
ครับ
เรียกพ่อตุ้มมาด้วยเหรอ
วงเนี่ยไม่ใช่
กินโทษกันพอไปเนี่ย
พ่อบอรับอ่อนอยู่แม้แต่บอรับเปิดนะโปรไฟล์เพื่อน
ไม่
โปรไฟล์พอ
อีกไม่ได้สักคน
เออไอตอนตอนเราหอมหนูแบบ
บอกว่ามันจะขี้เดียดของนั่งมานั่งจะใส่คือบอกดังๆกัน
เราหอมหนูแบบปกติอยู่เต็มมือหนูก็บ่ได้ขี้เดียดเราเด้แต่ว่าเอาไปเอามาพอเราไปแต่งให้เขาเราเฮ็ดหน้าตาสั่นแบบนี้หนูก็เลย
เอาหนู
แม่เอาก่อนเลย
ไม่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 เอาเลยเดี๋ยวมีเอาให้
เอาละ
เอาไอเนี่ย
เอามาครับ
เย็นเย็นหวานหวาน
มีเส้นด้วยนะเอาเส้นไหมลูก เอาวุ้นเส้นไหม
น้ำจิ้มพี่ตู่เสีย
โอนได้เร็วมากใช่ไหม
เร็วมาก
อ้าว
แล้วสิ่งที่เขาเขียนเขาเขียนตามที่พี่เขียนไปนะ ที่มันไม่โป๊อะ
ฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครรำมันมีแต่ลิเกเล่น
เออ
ครับ
อืม
สามหมื่นอันสี่หมื่นเครื่องหนึ่งนั่นค่า backdrop แต่บัดนี้อันมันสิเป็นอันแค่แค่กระบอกลูกไม้
เออ
แล้วก็เป็นซุ้ม
แม่หนูเคี้ยวเนื้อไม่ได้หนูต้องกิน
เป็นซุ้มสุดเจ้าสาว
feel แบบนี้
สามสิบตัว
เฮ็ดคักๆรถอ้ายเฮ็ด
วันไหนคะวันเปิด
มันเปิดคนรอดู
คัก
ไอ้ห่วงไอ้ห่วงตั้งแต่แดนเซอร์ซื้อแดนเซอร์มันอ่อนแต่ว่ากะสุดก็เอาอยู่หัว
มากเลย มันจะก้นนะเนี่ย
ขน
นี่จะก้น
ขน
เห็นพี่มันบอกว่าชุดสวยมาก
ขนปีนี้เจ็ดแสนสามตาขนตัวเดียวเด้นี่หันสามสิบตัวเลี่ยงกันใส่ไรนี่หัวหน้าบ้านสิเป็นจั่งใด
ๆว้าว
อืม
มันดีๆเนาะ
อืม
โนโนบอกว่าให้โซ่นให้ให้มันหล่อแหลมจังหน่อยเพลงอนาคตนะอาอาไหม
มา
แล้วก็แต่งอันอันนี้ยังไม่แต่งนะแม่ตัดซื่อๆครับ
อย่า
อืมโนบอกว่า ให้ใส่กางเกงในตัวเดียว <laughs> ไปโซ่
แล้วก็เอาไอ้โซ่เพลงนี้บอก
แม่ครับ แล้วการเจอปุ๊บรักปั๊บ
สามเพลงมือด้วยหน่อยของหามีแต่
แม่ อืมมันเป็นเพลงหมอลำ
โอ้ยสวย
ใส่ใส่หูสร้างอีก
สวยสวย
แบบสี่ขอบคุณครับ
แม่ลองอย่ารอให้สิบเจ็ดนานเกิน
ไอ
เพลงยูกิกับเพลงไอายโชคดีที่เป็นสากเดียวกัน
ไว้
เปลี่ยนแต่แต่ขนกับดอกไม้ของหนูเป็นดอกไม้ของไอายเป็นขนก็แล้วเอาแสนกับแสนขันละมันมีใส่สองเพลงอยู่สำหรับฮันนุ
อ๋อเปลี่ยนแต่อะไร เปลี่ยนแต่อะไรสัก อายอย่าหาทำอีกเด้ออันเพลงคนงามน่ะ
ฮันนุเปลี่ยนเออ
ลูกเกดสิร้องต่อบ่ได้
ฮันนุเปลี่ยนฮันนุสิเลฮันนุสิเปลี่ยนนุ่นสิลองขอใช้สิทธิ์เท่านั้นนั่นสิเขากับเพลงนี้ครับ ไม่คันหมากสองเพลง นอกจากนั้นก็คือเปลี่ยน
มีฮอดการบีบลูก
มันไม่ทำอย่างอื่น
เอาดิแม่เดี๋ยวคือว่าเสียมันจัง
เมื่อคืนแบบขำมากเลย
จงใหม่แบบสวยหวานไง
ทำไมเราไม่โทรหาแม่พลอย
มาเอาพ่อเข้ามา
เขียวก็ได้
ไม่ให้นั่งเลย
หาจานเขาจะเห็นอีหยังแบบนี้
ชอบนั่งซ้อนกันเหมือนมอไซ
เอาเราก็เป็นยังสั่น
พ่อ
ค์เขาบอก
เอา
ดองเข้ามา
หน้าเราคือเปลี่ยนคักแท้
จ้ะ
มานั่งซ้อน
ไปไปสอนที่บ้าน
ชุด ยังไม่มีค่าชุดเพชรไม่มีค่าเพชรติดชุด บอกเขาบอกอย่าบอกอย่ามาเบ้า
อ่านคอมเมนต์
จะจะมามีนาหวังว่า
เจอกันใหม่ค่ะแม่ถ่ายรูปกับ
แบบปิ๊งปิ๊งอยู่เลย
ขอบคุณมากค่ะ
ลูกหน่อยแม่
รักนะแม่จะคอย support ลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
อยากได้อะไรก็บอกลูกว่าลูก
อ่าไม่เป็นไรค่ะแม่
โอเค
อยากได้คิดตันแท้ตอนนี้
เดี๋ยววันวันที่หนึ่งจะทำคอนเสิร์ตอยู่ทำเขาทำคอนเสิร์ตกลุ่มปิด
คอนเสิร์ต
เดินทางปลอดภัยนะคะรัก
เพื่อเพชร
เพื่อเพชร
ค่ะ
เพื่อเพชรชิดตั้น
ได้
ลูก bye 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 พักผ่อนค่ะ
อะ
มามามา
ถ้าลาได้นะ
มามาขออีโทรหาขออีโทรเขียวเล่า
ถ้าลาได้ก็จะมา อืมเอาแล้วพ่อพ่อตุ้มไม่กอดแม่รองบอ
เออ
เออ
มา
นี่
เพื่อเพื่อได้ชุดเพชร
ค่ะ
แม่ บอกถ้าขึ้นลำใครแล้วบอก จะจะเปย์ชุดเพชรบอกอู้มันจะต้องต่อ คือคนหนึ่งอ่ะเขาใส่แค่นี้ก็ต้องจะต้องเป็นสอง
สีมีอยู่เด้พ่อ